โอเคครับ ผมแอดโจ๊กครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลองใช้ตัว ลิงก์กันนะครับ link parameter หรือ link variable นะครับ เข้ากับตัวขนาดของชิ้นงานของเรากันนะครับ โอเค เราวันนี้เราจะมาลองวาดตัวตัวตัวสกรูตัวน็อตกันนะครับ โดยการใช้ link variable เข้าช่วยนะครับ ก่อนอื่นเลย link variable นะครับ ไปที่ตัว tool นะครับ equation ครับ โอเค ตัวนี้นะครับ จะมีคำว่า global variable โผล่ขึ้นมานะครับ ผมขออสร้างตัวแปรตัวแรกขึ้นมานะครับ ผมเรียกมันว่า m size นะครับ หรือขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของน็อตนะครับ ผมกำหนดค่าให้เท่ากับหกนะครับ ถ้าเป็นน็อตขนาด เอ็ม หก โอเค จากนั้นตัวตัวต่อไปที่จะกำหนด length ครับ ความยาวของตัวน็อตสักสิบ สิบห้าแล้วกันครับ ประมาณหัวน็อตนะครับ หัวน็อตผมให้ตัวแปรว่าเป็นตัว e แล้วนะครับ มีค่าเท่ากับ สิบ ครับ ฉะนั้นความหนาของหัวน็อตนะครับ ตัวผมให้มีค่าเท่ากับตัว S กันครับ มีค่าเท่ากับ สิบ สักประมาณ ห้านะครับ โอเค สี่ตัวนี้นะครับ ผมจะทำการลิงก์พารามิเตอร์ สี่ ตัวนี้ครับ เข้าไปในการสร้างตัวน็อตหรือตัวตัวสกรูของเรานะครับ โอเค ตัวแปรที่เราสร้างมี m size length e และ h นะครับ กดโอเค ตัวแปรที่เราสร้างนั้นจะไปปรากฏอยู่ในตัว part ของชิ้นงานนะครับ โดยใต้รายการที่ชื่อว่า equation ครับ คลิก drop down ลงมา จะปรากฏตัวแปรที่เราสร้างครับ ถ้าเราสามารถสร้างชื่อตัวแปรที่สื่อถึงความหมายได้ก็จะดีนะครับ เราก็จะได้รู้ว่าตัวแปรนั้นสื่อถึงอะไร อย่างในตัวนี้ กรณีนี้เนื่องจากตัวแปรไม่เยอะ ผมเลยกำหนดเป็นตัวอักษรเดียวๆ หรือ e หรือ h อย่างนี้ได้นะครับ โอเค เบื้องต้นเราจะเขียนตัว น็อตกันก่อนนะครับ ที่เกี่ยวพันกับไซส์ เอ็ม หก ตัวนี้ ก็เบื้องต้นผมไปที่หน้า front นะครับ กด Sketch สร้างวงกลมที่จุดศูนย์กลาง จากนั้นใส่ขนาด Dimension คลิกหมายถูก โอเค เราจะลิงก์ตัวพารามิเตอร์ขนาด หก ตัวนี้ครับ มาเป็นเส้นผ่าศูนย์กลาง หก ตัวนี้ ทำได้อย่างไร ทำได้โดยการคลิกขวาที่ตัว Dimension นะครับ ผมต้องออกจากโหมดตัวนี้ก่อน โอเค คลิกขวาที่ตัว Dimension จากนั้นเลือก Link Value ครับ ในช่องของ Name ครับ คลิก drop down ลงมาจะปรากฏตัว variable ที่เราสร้างไว้นะครับ ในที่นี้ผมเลือก m size กดโอเค เห็นว่าในการลิงก์ขนาดนั้นจะปรากฏเครื่องหมาย เหมือนห่วงโซ่สีแดงนะครับ อยู่หน้าตัว dimension ครับ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่า dimension นี้มีการลิงก์มาจากพารามิเตอร์หนึ่งตัวนะครับ คลิกโอเค จากนั้นทำการ extrude ตัววงกลมนี้ครับ ตามความยาว length สิบห้า นะครับ คลิก extrude ในการกำหนดตัวความยาว extrude ตัวนี้ครับ ให้สัมพันธ์กับตัว equation ตัวนี้ก็สามารถทำได้โดย คลิกรอบครอบคลุมตัวนี้ครับ กดเครื่องหมายเท่ากับ จะปรากฏ global variable ขึ้นมาให้นะครับ จากนั้นคลิกเลือก length นะครับ จริงๆไม่จำกัดเฉพาะ global variable นะครับ เราสามารถที่จะใส่ฟังก์ชันที่สัมพันธ์กับ global variable นั้นได้นะครับ มีให้เลือกหรือเกี่ยวกับตัว mass ตัว volume หรือ moment of inertia ได้หมดนะครับ ในที่นี้ผมกำหนดให้เป็นสัมพันธ์กับ length สิบห้า นะครับ โอเค คลิกเครื่องหมายถูก สิบห้า จริงไหม เราลองมาวัดดูนะครับ เข้า evaluate ตลับเมตรนะครับ จากหน้านี้ถึงหน้านี้ ระยะ สิบห้า มิลลิเมตรนะครับ ตามที่กำหนดไว้ในตัวแปร โอเค ต่อมาเราจะมาสร้างหัวน็อตกันต่อครับ หัวน็อตอยู่ระนาบ front เหมือนเดิม สเก็ตคลิกหมายถูก หกเหลี่ยมครับอขอเป็นโบแบบ hexagon ครับ สร้าง center line เพื่อกำหนดทิศทาง จากนั้นกำหนดขนาดวงกลมตัวนี้ครับ คลิกหมายถูก ผมอยากให้ระยะตัวนี้ แปดจุดเก้าห้า มีขนาดเท่ากับค่า e ครับ เหมือนเดิมครับ ทำการ link value ครับ คลิกขวาที่ตัว dimension เลือก link value ครับ เลือกตัว e กดโอเค กดเครื่องหมายถูก ทำการ extrude สับทิศทาง กำหนดระยะตัวนี้ให้มีค่าเท่ากับค่า h ตัวนี้นะครับ เหมือนเดิมเท่ากับ เลือกค่า h คลิกเครื่องหมายถูกโอเค หากเราต้องการเปลี่ยนขนาด เราไม่จำเป็นต้องไปแก้ไขในตัว extrude หรือในตัว feature sketch นะครับ เราสามารถที่จะแก้ตัวใน equation ตรงนี้ได้เลย คลิกที่ คลิกขวาที่ equation ครับ เลือก manage equation ทีนี้ผมอยากให้เป็นสกรูขนาดตัว เอ็ม แปด นะครับ ผมก็เปลี่ยนตัวนี้เป็น แปด โอเค ตัวนี้จะขยับเป็น แปด ให้โดยอัตโนมัตินะครับ เราสามารถสร้างลิงก์พารามิเตอร์อย่างอื่นเข้าเข้ากับตัวแปรตัวนี้ได้อย่างเช่นนะครับ ผมทำการวัดขนาดชิ้นงาน ตั้งแต่ด้านนี้ถึงด้านนี้นะครับ มีระยะเท่ากับ ยี่สิบ จากนั้นผมทำการเซฟ เซฟการวัดนี้ครับ สามารถที่จะเซฟการวัดนี้เข้าไปสู่ในการสร้างเป็น equation ได้นะครับ ดังนี้คลิกขวาที่ equation เลือก manage equation จากนั้น global ผมตั้งชื่อเป็น total จากตรงนี้นะครับ ในช่อง value equation ผมเลือกเป็น measure จากนั้นเลือกระยะนี้ ถึงนี้ โอเค ระบบตัวโปรแกรมจะทำการสร้างชื่อตัวนี้ขึ้นมาให้นะครับ อาร์ ดี หนึ่ง add annotation นะครับ ก็กดโอเค โอเคเรามีตัว variable โผล่ขึ้นมาอีกอีกอีกหนึ่งตัวให้เอาไปใช้งานได้นะครับ หรือซึ่งสัมพันธ์เกี่ยวกับความยาวของตัวน็อตนี้ ก็เราสามารถสร้างชิ้นงานอื่นที่ที่มีความสัมพันธ์กับกับตัว variable ที่เราสร้างขึ้นมานี้ได้นะครับ โอเค เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ ในการสร้างชิ้นงาน โดยการลิงก์เข้าหาตัว variable ที่เราสร้างขึ้นนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ครับ สวัสดีครับ